วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ก็คือให้ ตัวอย่างนะครับเป็น best practice นะครับ ก็คือเพื่อให้ทุกคนนะครับได้ร่วมกันออกแบบนะครับ กระบวนการเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มนะครับสัดส่วนเปิดงาน แล้วก็มอบโอวาทให้กับท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ
นะครับแล้วก็ ใช้ pain point ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงการคุณภาพนะครับ การ ประเมิน ก็ถ้าเราดูทั้ง value นะครับของเรื่องเขียนรายงานการวิจัยการตีพิมพ์ และนำไปสู่ปลายทางคือการขอตำแหน่งทางวิชาการ KPI ต่างๆในสัญญาว่าคุณได้สัญญาเท่านู้นเท่านี้คุณต้องตีพิมพ์แก้ไขคือปลายทาง นะครับปลายทางไหนที่ติดขัดไม่สะดวกก็แก้ไข เมื่อวันนี้เรา brainstorming กันแล้ว
นะครับสมัยตอนผมเป็นคณบดีที่นครปฐมผมก็จะตั้งนะครับหรือหาทุนวิจัยจากภายนอกได้เงินเข้ามหาวิทยาลัยมาอย่างผมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ตั้งแต่ขอผสรสสเวลาเราจะขอเราก็จะถามจากคนที่ได้ว่าส่งอะไรบ้าง คือสมัยก่อนตอนผมขอผมก็ไม่เคยถามหน่วยกำหนดตำแหน่งนะผมก็จะถามแต่รุ่นพี่ที่เคยได้รุ่นพี่มหาลัยอื่นเผื่อจะได้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งพอเรารู้เราก็ไม่ใช่ว่าพอเราโหลดสอนไม่ถึงปุ๊บ อย่างถ้าเป็นเกณฑ์50นะครับอาจารย์ทราบไหมว่าเกณฑ์5ขอสอนี่ผมใช้เกณฑ์50ผมส่งขอสอนะครับไม่มานั่งสะสม นะครับเนี่ยเสียโอกาสมากนะครับคือเหมือนกับมหาลัยนี้ก็กพวก็เป็นอาจารย์เกษียณตัวเองอย่างอาจารย์บางท่านในที่นี้อาจจะมีผลงานครบแล้วแต่ก็เหมือนกับอาจจะไม่มั่นใจว่ามันอย่างถ้าอาจารย์ส่ง conference ถ้าอาจารย์ส่งขอผสอย่างเงี้ยโอ้โหมันใช้เวลานานมาก นะครับ ช่วยสอนในบางรายวิชาในระดับอุดมศึกษา อย่างเช่นบอกว่าขอผสจบสมมติจบเอนะครับถ้าไม่ถึงอาจารย์ก็ต้องกรุ๊ปรวมให้เป็น หมวดเดียวกัน
ครูนะครับ นับนะครับ นับหนึ่งสองสาม